ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
ผู้ว่าอัศวินขอบคุณแทนประชาชน ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร นายอัศวินขวัญเมืองและครอบครัว ได้เดินทางส่วนตัวมาที่อาคารใหญ่มูลนิธิร่วมกตัญญูเพื่อมามอบกระเช้าของขวัญสวัสดีปีใหม่แบบไทยจีนและได้เป็นตัวแทนคนไทยกล่าวขอบคุณมูลนิธิร่วมกตัญญูที่ผ่านมาได้ร่วมสนับสนุนทางภาครัฐ ช่วยเหลือประชาชนในทุกวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นในสถานการณ์ใด ๆ ก็ตาม โดยเฉพาะสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันอย่างเต็มกำลัง โดยมีประธาน ดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรือง นายสมศักดิ์ปาลวัฒน์ผู้จัดการ นายเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ หัวหน้าอาสาสมัคร นายโบ๊ทวิบูลย์นันท์ฝ่ายประชาสัมพันธ์ มูลนิธิร่วมกตัญญูให้การต้อนรับและขอขอบพระคุณ
ครับเดี๋ยว ขอขออีกภาพนะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด